อ่านะครับนี่ครับ เอฟ ซี ตัวอย่างนะครับเป็นไปรษณีย์นะครับหนึ่งกล่องที่ลูกค้าส่งมาเผื่อพี่ๆท่านใดนะครับนี่นะครับไม่ไว้ใจนะผมมีบริการนะครับสามารถส่งมาที่ปนนะครับได้เลยนะครับคุณไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะว่าเวลาผมมารับเนี่ยนะครับในปนทุกสถานที่เนี่ยเขามีกล้องนะครับถ้าโจรมารับหรืออะไรเนี่ยมันเห็นหน้าค่าตาอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นระบบมาตรฐานอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมไว้นะครับให้ลูกค้าส่งมานะครับ นะครับก็อยู่ที่คุยนะครับอยู่ที่คุยเดี๋ยวผมจะจะมีนะครับว่าให้ลูกค้าส่งมาทางไหนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะลูกค้าส่งพระมาให้ผมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเช็คพระนะครับก็จะโอนเงินให้ลูกค้านะครับง่ายๆสะดวกนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับแบบนี้ อ่าโอเคนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมนะครับแกะให้ลูกค้าเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับอ่าขั้นตอนผมก็จะประมาณนี้นะครับนี่แต่ต้องมีความชัดเจนนะพวกนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมแกะ นะครับง่ายๆ หาช่องมันนะอ่าโอเคนะครับ นี่ นะครับวิธีการง่ายๆนะฮะแบบนี้ลูกค้าส่งของมาให้ผมก่อนนะครับไม่ต้องกลัว นะครับผมตรวจสอบเช็คอะไรให้เรียบร้อยราคาเราตกลงก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับนะครับของส่งมานะครับตรงตามนั้นนะฮะไม่ต้องกลัวมีปัญหานะครับ นี่ นะครับ นะฮะ ติดต่อผมได้ได้เลยนะครับทักเข้ามานะฮะนี่ นะแกะให้ดูนะครับ นะฮะ โอเคนะครับนี่ ให้ดูนี่นะครับลูกค้าส่งมา นี่ นะครับ นี่ นะครับนี่ลูกค้าท่านนี้รู้วิธีการครับว่าให้กระดาษยัด นะครับ นี่ นะครับ นี่ครับ นะครับแบบนี้นะครับง่ายๆนะฮะ นี่ นะครับโอเคนะครับก็แบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะไปโอนเงินให้ลูกค้า พี่ๆท่านใดนะครับอยากส่งพระมาขายติดต่อผมเข้ามานะครับรบกวนติดต่อเข้ามาก่อนก่อนที่จะเกิดการส่งนะครับกันตกลงอะไรให้เรียบร้อยนะฮะแล้วพี่ๆก็ส่งมาให้ผมไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็ช่องผมไม่มีนโยบายโอนเงินก่อนนะฮะระวังมิจฉาชีพนะครับ แล้วก็นะครับพระถึงเดี๋ยวผมก็จะโอนเงินให้ลูกค้า ง่ายๆนะสะดวกสบายนะครับสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับโอเคนะคลิปนี้ก็เอามาให้พี่ๆดูว่านะครับเรามีวิธีการรับเช่าพระในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับอ่ะโอเคครับขอบคุณครับ ครับอันนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับชัดๆนะสำหรับใครนะครับที่อาจจะนะครับไม่มีโอกาสได้เช่าพระแท้ๆนะครับอาจจะเนื่องด้วยติดปัญหาอะไรบางอย่างนะครับผมก็เลยเอามาให้ดูนะนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าฮะที่ลูกค้าส่งมานะนะครับที่ผมแกะให้พี่ๆดูนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องนะให้ดูรายละเอียดอีกทีนะครับขออนุญาตนะครับเนี่ย นะ นี่จะมีเศษนะครับนี่ก็ปัดออกนิดนึงนะฮะนี่นะครับองค์นี้เนี่ยนะครับอธิบายง่ายๆนะครับองค์นี้คือเนื้อเงินนะครับกรมตำรวจเนี่ยนะฮะจะจัดสร้างเนื้อเงินนะครับเนื้อทองคำ ก็จะแยกย่อยไปอีกว่าจะเป็นรอยองค์นะฮะหรือจะเรียกว่ารูปเหมือนหลวงพ่อนะครับหรืออีกองค์นะฮะอีกลักษณะอีกพิมพ์ก็จะเรียกว่าพิมพ์แปดเหลี่ยม นะครับส่วนเนื้อเนี่ยจะมีเนื้อทองคำนะครับเนื้อหลักแล้วก็เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็จะแยกเป็นขัดเงากับพ่นทรายนะครับทองคำก็เช่นกันขัดเงาแล้วก็พ่นทรายแยกเป็นรอยองค์กับแปดเหลี่ยมนะครับแปดเหลี่ยมเนี่ยนะครับจะจัดสร้างเนี่ยจำนวนน้อยกว่านะครับนี่นะฮะก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับการดูพระนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยดูไม่ยากนะครับคุณดูลักษณะภาพรวมขององค์พระนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับในเรื่องของลักษณะรูปลักษณ์หลวงพ่อเนี่ยนะครับปลอมปลอเอ่อแบบปลอมเนี่ยหรือเรียกว่าของปลอมเนี่ยเขาทำมาเหมือนนะครับทำมาเหมือนมากแล้วนะครับพี่ๆอาจจะใช้ดูพิจารณายากนะครับ นะครับแต่ถ้าเป็นคนที่เล่นพระรุ่นนี้แต่เดิมนะครับสมัยแรกๆเนี่ยปลอมมันก็ยังน้อยอยู่นะครับก็ยังพอจะจำนะครับรู้ได้ว่าแบบไหนคือปลอมนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยจะค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่นะแต่วิธีการนะครับที่ดูง่ายที่สุดนะครับตอนนี้เนี่ยพวกการต่อโค้ดเนี่ยนะครับของปลอมเนี่ยยังทำไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ นะครับแต่หลักๆวิธีการดูพระรุ่นนี้นะคุณดูภาพรวมดูการต่อโค้ดนะครับของแท้เนี่ยงานเขาจะละเอียดงานเขาจะเนียนนะครับแต่นะครับงานที่ไม่ละเอียดพ่นทรายเยอะนะครับก็มีนะครับดังนั้นเล่นรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องเขาเรียกว่านะครับดูเหมือนง่ายนะฮะแต่ก็ต้องใช้ชั่วโมงบินพอสมควรนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับนี่ นะครับ นะฮะส่วนการดูนะครับผิวเดิมเนี่ยดูไม่ยากนะครับพี่ดูนะถ้าพระเนี่ยเก็บมาไม่ดีนะจะมีคราบดำเห็นไหมดำๆแบบนี้นะครับนี่แต่จะมีเหลือบนะครับเหลือบผิวทองบ้าง นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะขึ้นลุ้งอาจจะดำเป็นธรรมชาตินะครับแบบนี้ นะครับแต่นะครับถ้าเป็นพระที่ผ่านการล้างเนี่ยพระจะค่อนข้างขาวนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีพวกน้ำยานะครับที่สามารถล้างพระให้ขาวกลับมาได้นะผิวก็จะขาวนะครับตามซอกเนี่ย นะครับก็จะสะอาดเลยนะครับนะครับจะไม่มีในเรื่องลักษณะของผิวที่ผ่านกาลเวลานะครับ นี่ นะครับแต่ผิวเดิมๆขาวๆสวยๆก็มีนะครับนะก็ต้องใช้ประสบการณ์การดูนะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่มีทุนทรัพย์น้อย นะครับอาจจะเล่นหาพระรุ่นนี้ในลักษณะที่สวยๆเนี่ยยากจับต้องยากนะครับผมก็แนะนำว่าบางทีนะครับการดูพระในลักษณะที่ เอ่ออาจจะผิวผ่านการล้างมาหรือผ่านการใช้มาแล้วพี่ๆดูชัวร์ว่าแท้นะครับราคาไม่แพงก็สามารถเช่าได้ในกรณีที่ทุนเอ่อทุนทรัพย์พี่ๆอาจจะไม่ถึงนะครับ นะครับนี่แต่ก็ต้องเช่าหาระวังนะนะครับส่วนตัวผมเนี่ยพระจะผ่านการล้างหรือผ่านการเช็ดมาหรือผ่านการใช้ผ่านคราบเหงื่อเนี่ยถ้าหลวงพ่อองค์นั้นเนี่ยเป็นพระที่แท้นะครับผ่านพิธีการปลุกเสกมาเนี่ย นะครับพี่ๆเช่าได้เลยนะไม่ต้องซีเรียสนะครับก็จะเป็นเรื่องในเรื่องของราคาและนะครับถ้าราคาโอเคก็เช่ามาบูชาได้เลย สำหรับใครที่ทุนทรัพย์น้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นพระที่ราคาถูกมากๆเนี่ย พี่ก็ต้องดูละเอียดอีกทีหนึ่งนะนะครับ นะครับส่วนมากเนี่ยพระปลอมเขาจะขายถูกนะครับแต่ก็มีพระปลอมที่ขายแพงนะก็ระวังนะครับนี่ นะครับจะเช่าพระรุ่นนี้ดูพระอย่างเดียวนะครับอย่าดูคนนะต้องบอกเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่รุ่นนี้เนี่ยมีเสริมเติมแต่งขึ้นมาเยอะนะครับส่วนมากเนี่ยเขาจะเอาพระแท้ๆเนี่ยนะครับไปทำนะครับไปทำแต่ที่แต่ถ้าพี่พี่พลาดไปเช่ามานะครับส่วนตัวผมก็คิดว่าอย่าซีเรียสนะครับพี่ก็ค่อยใช้แล้วก็เป็นประสบการณ์เตือนตัวเองไปว่าเออครั้งหน้าเราอย่าเช่าแบบนี้นะครับแค่นั้นมันก็จะจบนะครับถ้าตัวเนื้อพระหลวงพ่อท่านเนี่ยเป็นพระแท้ๆเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดไปเช่าที่มันเขาเรียกว่าไปเสริมมาไปตกแต่งมาไปทำคอมานะครับส่วนตัวผมก็ว่าใช้ไปเถอะนะครับใช้ไปเถอะก็ถือซะว่าเป็นประสบการณ์นะครับจะเช่าหาถ้าอยากได้แท้ๆเดิมๆก็พยายามดูนะครับให้ชัวร์นิดนึงนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมีเสริมเติมแต่งค่อนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะเป็นพระที่ทำเลียนแบบหรือทำขึ้นมาใหม่ได้ค่อนข้างง่ายมีบล็อกมีองค์ประกอบอะไรชัดเจนนะครับมีการดูนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมเป็นที่ต้องการนะครับคนทำพระปลอมเขาก็พร้อมที่จะลงทุนทำนะครับแล้วก็มีปลอมมาตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะปีสามแปดเองนะเป็นพระที่ไม่ได้เก่ามากนะครับ นี่นะฮะก็เช่าหาระวังนิดนึงนะครับดูให้แท้ก่อนนะครับเรื่องผิวเนี่ยนะก็เป็นเรื่องของราคาไปนะครับนี่ นะครับ นี่แบบนี้นะฮะพระนะครับถ้าแท้นะครับพี่ๆก็เช่าขึ้นคอได้เลยสบายใจนะครับองค์นี้ก็เป็นองค์ที่แท้ดูง่ายนะครับ นะครับนี่ นะฮะ นะให้ดูนะครับเนี่ยเป็นพระที่ดูง่ายนะครับดูไม่ยากนะครับ นี่เห็นไหมเส้นคอนะครับมีจริงๆเนี่ยถ้าบล็อกองค์นี้นะนะครับสมบูรณ์เนี่ยก็จะเส้นคอติดแต่บังเอิญองค์นี้นะฮะก่อนที่จะปั๊มองค์นี้นะหรือออกก่อนที่จะเอ่อออกมาจากแม่พิมพ์เนี่ยบางทีนะครับอาจจะมีการผ่านมาหลายองค์แล้วนะครับพวกพิมพ์พวกบล็อกอะไรเนี่ยมันก็จะสึกนะครับนี่ นะครับเป็นประมาณอย่างนี้นะก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ส่วนใครมีพระนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางส่งมาให้ผมได้เลยนะแต่ต้องบอกก่อนว่าคุณต้องส่งมาก่อนนะครับเพจผมช่องผมไม่มีนโยบายการ โอนเงินให้ลูกค้าก่อนนะครับเห็นหน้าค่าตาผมอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะผมไม่มีมิจฉาชีพแน่นอนนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับนะครับก็พยายามนะครับ นะฮะนะครับติดต่อผมโดยตรงนะครับอย่านะครับอย่าไปใครทักหาคุณก่อนเนี่ยระวังนะครับแอดนะครับเบอร์ผมเท่านั้นนะแล้วก็ลิงก์ไลน์เท่านั้นนะครับเบอร์อื่นอย่านะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับนี่ นะครับองค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้ใจเชื่อใจส่งพระมาก่อนอันนี้คืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ นะถ้าอยู่กรุงเทพสามารถนัดนะครับเจอได้เลยผมมีบริการรับเช่าพระถึงที่สะดวกสบายง่ายๆพี่ๆไม่ต้องเดินทางนะครับผมบริการเต็มที่นะครับนี่ นะครับส่วนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะถ้าราคามันพอที่จะนะครับคุยกันได้นะฮะผมก็มีบริการรับเช่านะครับทั่วละเอ่อทั่วทั่วประเทศแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับนี่ นะครับนี่ นะครับก็ให้พี่ๆดูเผื่อพี่ๆท่านใดมีนะครับรุ่นกรมตำรวจแปดสิบปีหลวงพ่อโสธรหรือรุ่นประวัติศาสตร์แปดสิบปีกรมตำรวจนะครับแล้วแต่จะเรียกชื่อนะครับมีสามารถส่งมาขายผมได้เลยนะครับผมนะครับรับรองนะราคามาตรฐานสากลแน่นอนนะครับนี่นะฮะนะฮะขอให้เชื่อใจแล้วก็มั่นใจนะครับนะฮะแล้วก็ส่วนใครนะครับผมต้องบอกก่อนว่าใครที่ยังไม่มีหนังสือแล้วอยากจะศึกษาเพิ่มเติมหรือศึกษาพื้นฐานนะครับจะต่อยอดไปดูพระในราคาหลักแสนนะครับคุณสามารถสั่งหนังสือผ่านช่องทาง Shopee ได้เลยนะครับหรือจะผ่านช่องทาง ไลน์ ช่องทางเดียวกับการซื้อขายช่องทางเดียวกับการ ส่งพระ นะครับมาแบ่งปันผมเนี่ยช่องทางเดียวกันนะฮะติดต่อมาได้เลยว่าต้องการหนังสือกี่เล่มนะครับตอนนี้ก็เล่มเดียวสี่ร้อยสิบบาทรวมจัดส่งนะครับแต่โปรโมชั่นตอนนี้ห้าร้อยบาทนะครับสองเล่ม นะครับจัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับลดราคาด้วยแล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับคุ้มกว่านะครับสองเล่มโอเคนะฮะคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆนะครับใครมีพระนะครับอย่าลืมนึกถึงผมนะฮะแบ่งปันกันได้นะครับทักมาหาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับถ้าพระสวยถูกใจนะครับผมทักหาพี่ๆแน่นอนนะครับโอเคครับคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ